นะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว นั่นมัน ต้องใช่แน่ๆ คนเดียวเท่านั้น เป็นคนเดียวเท่านั้นคุณนาย ระวังด้วยล่ะ มัน คือ ไอ้โล้น ไอ้โล้นนั่นไง คุณนายคงรู้สินะ นั่นไง
ไอ้พวกนี้อย่างนั้นเหรอที่ฉันต้องจัดการ
เดี๋ยวฉันจะบอกชื่อให้มันนะ มันคือไซตามะ เออมันจะจัดการเราไปเลยไอ้โพดจัดการมัน
โอเคได้อึ๊บ
เอาล่ะเพื่อนระวังด้วยนะ
นะฮะโอเคเดี๋ยวฉันจะระวังนะ
เฮ้ยไม่นะเพื่อน
เออ
เออ ขอสั้น เออ เฮ้ยแรงลมเออ ปิ้ว โอ้ย พื้นก็เจ็บเลยโอ้ยแม่นะไอ้โพดแกบังอาจมาทำร้ายไอ้โพดจะทานฉันไปซะอย่า เป็นไงล่ะ เอ้ยขาเอ้ยนี่แน่เป็นไง นอนไปสิ มอยเนาะไอ้แอปเปิ้ล ฮะ ไอ้ไซตามะโอ้ย นี่นะ โดดสมมติ
โอ้เลยเซ็กโซนี่นี่แน่นี่แน่ เออ จะไล่ตายแบบจริงๆ
เพื่อน ทำไมฉันปกป้องใครไม่ได้สักคน งั้นก็ลองใช้พลังของฉันสิ
ไม่
ผมนะไม่ให้อภัยกับคุณอีกแล้ว ต่อให้คุณจะขอร้องกี่ครั้งก็จะไม่ให้อภัย โอ้ เยอะ เออ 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 พระราชาเจ้าจงมาต่อสู้ มาสิ ไอ้ลูกนี่ยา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  ยา ตายซะ เฮ้ย ไอ้โล้น ไอ้โล้น ไอ้เหม็น สุดท้ายก็แพ้จนได้ สุดท้ายฉันก็แพ้เหมือนเดิม โอเค เดินเข้าไป
เก่ง เก่งมาก สุดท้ายฉันก็ชนะสินะ แต่ว่าอาการสาหัสมาก สุดท้ายฉันก็ชนะเหมือนเดิม